นะคะเราก็กำลังจะมาเลือก
เครื่องดื่มชูกำลัง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่มีกำลังกัน นี่น้องใหม่นะคะ <laughs> อาจารย์เจหน้าเคร่งเครียดเชียวนะ
ตื่นเร็วไม่ได้นอนมาสองวันแล้ว
ไปค่ะเดี๋ยวเราเลือกนะคะเขาก็จะมีสปอนเซอร์ มีน้ำ ส่วนของมิ้งก็จะหาขนม ไปหยิบขนมเลยพี่เอี้ยง
มีเวลากินเหรอขนม
มี
ตั้งแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้ไม่ใช่คือว่าตอนนี้มันเบากว่านะน้ำหนักลง ไปไหน
ตอนนี้นะคะเรือของเราก็ กำลัง เรือของเราก็กำลังจะลงแล้วนะคะ
อ๋อโจซื้อไปก่อนเลยไหม
ตื่นเต้นจังเลย วันนี้อากาศดี
ซื้อไปแล้วสองกิโล ไม่ครึ่งวันเขาจะตกปลาเล็ก
เฮ้ยมันหายไปไหน
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงหมายกลางอ่าวกันแล้วนะคะ พร้อมแล้ว
โอ้เฉือนแน่น
อุ้ยเชียร์เยอะแล้วไปกันเลยค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายไปเลยลุยลุย ปลาเล็กเหรอ โจได้อะไรอ่ะ
เนี่ยไม่เล็กแล้วอย่างเงี้ยเบรกหวานหน่อยเถอะ เอียงรถ
อุ้ย โอ้ ใหญ่มาก โอ้ my god โอ้นี่ได้แต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
โอเคไหมรอหนึ่ง
โอ้สุดยอดเลยค่ะยอดเยี่ยม
โอ้ขวากล้องไม่ทันเลยครับตัวแรกเปิดด้วยโอ้โหพี่เอี้ยงครับ พี่เอี้ยงโอ้ยหวานนะเอี้ยงหวานไม่รอไปเลยเออโหเหยื่ออะไรนะเอี้ยงเหยื่ออะไรเนี่ย
เจดีครับ
เจดีเจดีทำงานแล้วเย้ เย้เย้ โอ้โหกัปตันจอนนี่จัดให้ จัดไปครับไซส์นี้
โหล ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าหมาย หมายปลากุเลา หาเชื้ออยู่นะคะตอนนี้ มีเชื้อบ้างเนี่ยสองคนเนี้ย เชื้อโควิด <laughs> เอ้ย ใส่แมสด้วยนะใส่แมส ตอนนี้เราก็กำลังเข้ากองนะคะ
อืมกองใหญ่ด้วยนะ
ก็กองนะรอบหน้าก็เข้าชิง ห้าบาท
ตึกตึกโป๊ะ
ห้าบาทสิบบาทก็เล่นแล้ว
ตรงนั้นมันมีสองกองใกล้ๆกัน
เป็นไงคะพี่แชมป์โดนไปกี่ตัวแล้ว
สี่
หมานอยู่คนเดียวเลยนะ กุเลาอินทรีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
สละตัวหนึ่ง
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เราก็ มาตามล่าหาปลากุเลา
วันนี้แบตเริ่มหมดแล้ว
ตะเกียบกำลังพลนะคะแบตเริ่มหมดแล้ว สเต็ปก็จะไม่ค่อยไปแล้วนะคะไปปันปันหยุดหยุด <laughs> ระเบียงเรานะคะ มีส้มด้วย มีบิ๊กด้วยนะคะพร้อมเลย
นี่ว่าอะไรนะ
กล้วยก็มีนะจ๊ะ
โสม
โสม อยู่ตรงไหนใครหยิบโสมมากิน
นี่ไง
พี่เจอมาจากตรงไหนหนูหาไม่เจอเอา
จะเอาเปล่า
แล้วโดบสมกันนะคะ ตอนนี้พี่ยังเขาได้ปลาไอ้นี่มาอินทรีนะแต่เป็นอินทรีไซส์อนุบาลน่ะ
เฮ้ยหาไม่เจอละ
ไอ้ยะ
สมหมดละ
ไม่เอาเร็วๆพี่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แต่ตัวเดียวไม่เอานะตัวเดียวเขาไม่ตัวเดียวเขาไม่นับ
เออ ตัวคนเปิดทริปเลยนะ
เลขใหญ่นับหนึ่งตอนนี้พี่แชมป์นำนำอยู่นะคะ อ่าพี่แชมป์นำ
นำแบบน่าเกลียดเลยอ่ะ
นำไปสี่นะคะ
เหยื่อเขาดีครับเหยื่อเขาดี
คนเดียวเลยอ่าเหยื่อ jd นะคะ
เฮ้ยอะไรที่ผมมาโอ้ย เฮ้ยโอ้โหมิงมาแล้วโดนแล้วครับโทรศัพท์อยู่ไหน โอ้โห โอเคใหญ่ใหญ่มิงมิงมิงโดนแล้วมิงเออเออเดินมา มิงมิงเดินตามมาเรื่อยๆค่อยๆเดินตามมาทรงตัวให้อยู่ โอ้โหโดนแล้วครับ มิงมาแล้วมันโดนแล้วครับ เออ เออก็
ฉลามแน่เลย
เออ
โอ้
โอ้โห
ไม่กับปาวานละ ไอ้ก็มันลึงครับครึ่งมาสิทำไมลึงก็ครึ่งมา
เอาเว้ย ตั้งตั้งตั้งคันอย่าอย่าเวลาเวลามันวิ่งตั้งเฉยๆตั้ง
ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นเออปะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออพอมันหยุดวิ่งก็กอเออ
ยกคันขึ้นสูงอ่ะ
ดีมากโอ้โห
มาละเฮ้ย
พยายามอย่าให้คันชี้ตรงไปกับสาย เออ เออเหน็บไปงั้นแหละถูกต้อง อือฮึ
โอ้ยโอ้ยปวดแขนเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อยากได้ปลาใหญ่ก็ต้องปวดแขน
อือฮะ เอ้ย
เปียตือเลยฮะ
สุดยอดเออเดินตามมามันวิ่งมาเนี้ยตามมาช่วงกดคันลงพยายามกอกอให้ตามให้ทันเอออย่าให้มันหย่อน อืม
อะไรอ่ะพี่เจ
เออมันมันไม่วิ่งเดี๋ยวมันจะวิ่งข้างบนอีกรอบ
โอ้ยโดนแล้วเล็กๆเขาไม่นับนะเขานับใหญ่ใหญ่
นั่นไง
คุยอีกแล้ว
พี่อะอะไรอะเขาไม่ตกหรอกนะปลาอนุบาลน่ะ
หายแล้วเอี้ยง
ลบคลิปดิ
พี่เจหนูไม่ไหวแล้ว
เดินมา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 
โอ้ย
เดินมา
แขนสั่น
แชมป์เอาคันหลบดิ
โอ้ย
เออ ใหญ่ครับใหญ่
ยิ่งใหญ่
ใหญ่ครับ
ชงไว้ชงไว้
ตรงอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออเออเออ
มันกดอะ
กดกับช่างมันปล่อยมัน
ทำไงอะ
ก็แถอย่างนั้นแหละ
ปล่อยมัน เออ
เออแล้วปั่นไหม
เออมันหยุดปุ๊บพอมันหยุดปุ๊บเนี่ย
อัดขึ้นมา
เราก็เออกอตามเออ นั่นแหละดีมาก
โอ้ย
อืม
อ้าวเก็บสายเก็บสายขึ้นมา
เออปันวืบงัดเก็บเออเก็บให้ทัน
งัด หมุน อ่า
เออเอาคันเออหน้าจักรแล้ไว้นั่นแหละถูกต้องแค่นั้นแหละ
อ่า หมุน
เออโยกขึ้น
หมุน
หมุนตามในระหว่างที่คันลงเราต้องกอให้ทันนะ
อ่าหมุน
เออกอให้ทันนั่นแหละถูกต้องถ้าเรากอไม่ทันสายมันหย่อนการที่มันสะบัดมองด้วย
หมุนตามเลย
อุ้ยมันกด
มอง
ขึ้นยังขึ้นยัง
โอ้โห
ยังเลย โอ้ยไม่ก็
มาโอ้โหใหญ่ไอ้กูเรากูเราใหญ่เนี่ยกูเราใหญ่กูเราโอ้ย เออพยายามอย่ายกนะเออปล่อยให้มันอยู่ระดับนั้นพอรอรอกดช้อน โอเค
ลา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 กดไปนี่
อ่า รอปล่อยปล่อยเออกด
ยกขึ้นมาพี่เจ
ถือว่าแม่งกดจัง
อ้าว
อ่าอย่าอย่าพึ่งนะแป๊บนึงนะ พอหัวมันหันมาทางเฮียจอนนี่หนูยกคันปุ๊บเพื่อให้มันลอยเดี๋ยวเฮียจอนนี่เขาจะได้ตักได้ แป๊บนึงนะอ้าวยกลอยยกปุ๊บ แป๊บนึงเฮียจ้วงเลยฟาบเย้ yes โอ้โหเฮียจอนนี่ เย้
ใหญ่ด้วยใหญ่
ยังไง
ตัวเล็กๆเขาไม่ตกหรอกนะไปเชียร์ เชียร์อนุบาลไม่ตก
<laughs>
เหยื่อใจดีนะคะปั่นปั่นไปเดี๋ยวก็แดกเลย
เอ้ย
ไอ้ตัวนี้
ลงมาเลยค่ะ
เล่นไวกิ้งอะ ต้องขอบคุณคนดูแลเครื่องอ่ะ โอ้กดหกพันยอดขึ้นทุกดอก
อันนี้วิ่งได้อยู่แล้วหกพันสบาย
โอ้
ยอดขึ้นไม่ต้องกลัว
เรากำลังจะเอาปลาที่
รังใครอ่ะเนี่ยรัง
ได้นะคะ
ฮะ
เอา กลับไปไว้ที่บ้าน
ครับผม อันนี้รังผมทำรัง
นะคะอืม อันนี้ก็กำลังทำการแยกปลากันอยู่นะ
ลงแต่ไม่รู้ไปไหน
วันนี้ได้ปลาเยอะเลยนะ อยากให้ดู นะ ปลาเล็กปลาน้อย ปลาเก๋า นี่ปลากุเลาฝีมือเขาเอง เป็นไง
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับทริปการตกปลาอินทรีในวันนี้ของมิ้งเองนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะตกปลาอินทรีแต่โอ้โห โชคไม่เป็นใจเลยได้ปลากุเลามาตัวเดียวจิ๊กทั้งวันได้ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามคลิปของมิ้งด้วยนะคะ กด subscribe ช่อง YouTube มิ้งมาแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเหยื่อ jd Jigging ไว้ด้วยนะ ตอนนี้ผลิตแทบไม่ทันเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถ inbox มาถามมิ้งได้ หรือว่าจะ inbox ไปถามพี่เจด้าก็ได้นะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ นี่เลยเรือเฮียจอนนี่ฟิชชิ่งโอ้มันมากนะคะซิ่งมากเลยโหสุดยอดสุดยอดนะคะ แบบว่า แบบว่าเดิงเดิงนี่โอ้โห เรียกได้ว่าแบบว่าซิ่งอ่ะเออบอกเลยนะคะ เด็กแว้นเรียกพี่เลยนะบอกเลยเออยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง YouTube ของมิ้งค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ไปพักผ่อนกันดีกว่านะคะ ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ไปกันแล้ว บ๊ายบาย